คนครับ คันนี้คือ S Class ครับทุกคน ทุกคนเท่มากหรูมาก Luxury มากทุกคนดูสีสิ Luxury แบบตะโกนเลยครับทุกคน นี่ สวยหรูดูแพงครับทุกคน คันนี้นะครับเป็น S Class ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนี่ครับ S สามห้าศูนย์ ดี ดีเซลเพิ่งขึ้นมาเลยครับ เพิ่งขึ้นมาบนโชว์รูมเมื่อกี้เลย เดี๋ยวพี่ๆเซลล์เขาจะตกแต่งรถดูแลรถกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแอบส่องให้นิดนึง นี่ครับ <laughs> นี่ภายในจะประมาณนี้เลยประตูเป็น frameless door นะครับ นี่แตะเปิดอย่างนี้ได้เลย ภายในแน่นอนครับ S Class หรูหรา Luxury ปังปุริเยมากเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากชมรถจริงนะครับ แวะเข้ามาได้เลยครับที่ Premage Autohaus เบนซ์สุราษฎร์ธานีครับ เป็นประตูดูดด้วยนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย